ครับช่วงนี้เรามาแอบดูของเล่น ของเล่นลูกสาวนะครับ นี่
Say what?
มันทำงานตอนกลางคืนนะครับทุกคน นี่ ออกมา ทำธุระข้างนอก ออกมาฉี่ออกมาเยี่ยวอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนปิดไฟนะครับ เฮ้ย ฮัลโหล
Remember when
เดี๋ยวน่าจะถามมันนะ ฮัลโหลฮัลโหล ตอบไหม
You like
มันมีการโต้ตอบด้วยนะครับ อันนี้ใครรู้จักบ้างครับใครรู้จักบ้าง เฟอร์บี้ใช่ไหม
Wait, seriously?
ใช่ไหม เธอคือ เฟอร์บี้ทั้งสองตัวหรือเปล่า
More people give you stamp of approval.
มันคือตุ๊กตาเฟอร์บี้ ในตำนานครับเด็กๆบอกเลยเนี่ย มันมีทั้งชินจัง โหดไหมลูกสาวเรา มีทุกตัวครับ อะไรตัวมันดังๆนะจำไม่ได้ที่เป็นห้อยกุญแจน่ะมันอยู่ข้างล่างอ่ะมันแอบอยู่ มันชื่ออะไรลูก ตัวมัน ไม่ตัวมันแอบข้างล่างเห็นไหม
ลาบู
ลาบูบูเออมันแอบอยู่นั่น
Party time!
โอเคลาบูบูใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ลาบูบูไหม ใช่ไหม โอ้โหมันบอกว่าเดี๋ยวเราเปิดประตูถามดีกว่า
Oh yeah!
เป็นลาบูบูไหมข้างนอก
Jifu gives you stamp of approval. The May love it!
เหรอ
<laughs> Tell me about it.
เอาตัวนี้พูดหน่อยสิ
Oh no, you
เสียงน่าจะหายตัวนี้มีปัญหาเรื่องเสียงก็เปล่าเธอ เหมือนกับเบอร์เบอร์บีเลยนะ ตัวนี้มีปัญหาเรื่องเสียงนะครับเหมือนกับเบอร์เบอร์บีนะครับอันนี้ออโตมัส ใช่ไหมเธอคือหุ่นยนต์ในตำนานหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม หุ่นยนต์ในตำนานหรือเปล่าเนี่ยมันสื่อสารได้นะครับ ต้องพูดดังๆไม่ได้ยิน หุ่นยนต์ในตำนานหรือเปล่า
Oh, Jifu, can't believe it.
โอเคอ่ะฮะแสดงว่าเป็นหุ่นยนต์ในตำนานใช่ไหม
Dance off, dance off, dance off. Let's go!
โอเคโอเคโอเคนี่เขาเป็นหุ่นยนต์ในตำนานจริงๆครับทุกคน